เรือนนี้เป็นปลุกจีนนะฮะ ไซส์ใหญ่ครับผม ก็คือมาเรียงเทียบกันนะฮะอันนี้จะหน้า 3 นิ้ว หน้า 4 นิ้ว อันนี้หน้า 5 นิ้วนะอันนี้ไซส์ใหญ่สุดเลย ครับผมมีเรือนเดียวนะฮะไซส์ใหญ่ สีบรอนซ์เงินเนี่ยฮะ ครับ สภาพดีนะกริบๆเลยฮะ ครับ 3 เข็มนะไม่เข็มวิครับผม ปุ่มหลังครบๆนะฮะ ครับ ข้างบนก็จะมีก้านล็อกตัวนี้จะเป็นล็อกการปลุกได้นะ ครับก็คือเลื่อนเลื่อนนี่ล็อกการปลุก ถ้าคลายนี่ก็คือจะให้ปลุก นะฮะ ครับ สวยงามครับสายใหญ่ปลุกดังมาก เดี๋ยวฟังเสียงปลุกนะ แบบนะฮะ เลยสลัด พอดีเป็นมือเดียวฮะมือเดียวหมุนก็จะลำบากนิดนึง สวยงามฮะปลุกเสียงดังสนั่นเลย เสียงขนาดตามตัวเลยฮะใหญ่ๆครับผม ครับกลางคืนเขียวๆนี่จะเป็นพรายน้ำนะฮะ ครับ พรายน้ำยามกลางคืน เทียบขนาดนะฮะ3 นิ้ว 4 นิ้ว อันนี้จะเป็นประมาณ 5 นิ้วครับผมสีบรอนซ์เงินสวยงามครับ